สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณกับครูโบวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 10 เรื่องการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกนะคะ ก่อนจะไปเข้าสู่บทเรียนกันครูโบมีสื่อวิดีโอให้เด็กๆดูนะคะ
90 วินาทีกับวิทยาการคำนวณป .1 การแก้ปัญหาโดยการลองผิดลองถูก การแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกคือ การกระทำในการแก้ไขปัญหาโดย การทดลองหรือลองทำดู เป็นการเลือกเพื่อจะเอาไปลองทำดูว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องให้เลือกใหม่จนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้อง ตัวอย่างนะคะ ลิปดากำลังดูโทรทัศน์ เห็นเขากำลังทำขนม ลิปดาอยากลองทำบ้าง เลยเข้าครัวไปเตรียมส่วนผสม หลังจากนั้นลิปดาก็ลงมือทำขนมครั้งแรกไม่อร่อยเลย ลิปดาเลยไปหาสูตรจากอินเทอร์เน็ต ครั้งนี้ขนมของลิปดาออกมารสชาติอร่อยเลยทีเดียวค่ะ เนื่องจากลิปดาได้ลองผิดลองถูกในการทำแล้วนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมตามหาภาพที่หายไป เด็กๆมาช่วยดูหน่อยนะคะ ว่าภาพที่หายไปเป็นภาพอะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าเขายังไม่ได้มารับเลย
ระหว่าง 1. กิ่งไม้
ใช่ค่ะ
2. รังผึ้ง 3. ดอกไม้และ 4. ก้อนเมฆช่วยกันคิดหน่อยนะคะ
อ๋อใส่กล่อง
เฉลยค่ะ รังผึ้งนั่นเอง สรุปนะคะ การแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกคือการกระทำในการแก้ไขปัญหาโดยการทดลองหรือลองทำดู
ใส่ซองไม่ได้
เป็นการเลือกเพื่อจะเอาไปลองทำดูว่าถูกต้องหรือไม่
อ๋อ
ถ้าไม่ถูกต้องให้เลือกใหม่ จนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ
จ้ะ จ้าจ้าค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้
จบไปแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกคืออะไร นะคะ คือพฤติกรรมที่แสดงออกเพื่อการทดลองทำ โดยไม่รู้ผลของพฤติกรรมนั้นว่าจะถูกต้องหรือไม่ ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาการทดลองทำซ้ำหลายๆ ครั้งนะคะ จนกว่าจะเกิดการเรียนรู้และพบวิธีการแก้ปัญหา เรามาดูตัวอย่างนะคะเด็กๆ ตัวอย่างที่1นะคะ เขาให้เด็กๆดูว่าจากเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ จุดเริ่มต้นตรงนี้ จุดสิ้นสุดคือ Apple ให้เด็กผู้หญิงเดินไปที่ Apple นะคะ โดยที่เดินได้ครั้งละ1บล็อก เคลื่อนได้ครั้งละ1บล็อกนะคะ จะเดินยังไงเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ ดูลูกศรนะคะ ไปทางขวา ไปทางซ้าย ขึ้นบนและลงล่างนะคะ 4 ลูกศร ก็คือเดินไปข้างหน้า3บล็อกนะคะ แล้วขึ้นข้างบนอีก2บล็อก แต่การเดินก็ไม่ได้มีวิธีเดียวนะคะ มีหลายวิธีเช่นเดียวกัน ถ้าวิธีที่1ก็คือที่เราเดินเมื่อสักครู่นี้คือ3บล็อกและ2บล็อกนะคะ พอมาดูวิธีที่2นะคะ เดินขึ้น เดินไปทางขวา เดินขึ้นบน เดินไปทางขวา เดินขึ้นบน แล้วก็เดินไปทางขวานะคะ ถึงจุดหมายเช่นเดียวกัน จำนวนบล็อกก็เท่ากันนะคะ 5บล็อกเหมือนกัน เรามาดูเกมเขาวงกตนะคะ เขาวงกตที่เด็กๆเห็นนะ จะสามารถเดินได้ทั้งหมด3เส้นทางด้วยกันนะคะ จากที่เด็กๆเห็น3เส้นทางเนี้ย เด็กๆคิดว่าเราควรจะเดินเส้นทางไหนนะคะ นักเรียนพบเส้นทางทั้งหมด3เส้นทางนะคะ แต่เราควรจะเดินเส้นทางไหน เส้นทางสีน้ำเงินค่ะ เพราะเป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุดถ้าดูจากรูปภาพนะคะ มันจะไม่ซิกแซกมากเนาะ เวลาเราเดินเราจะใช้ในการจำนวนนับบล็อกนะคะ การนับบล็อกเพื่อเดินทาง แต่ละเส้นสีนะคะ สีชมพูจะเดินทั้งหมด 17 บล็อก สีส้ม 19 บล็อก และสีน้ำเงิน 16 บล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นสีน้ำเงินจึงเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดที่เราควรเลือก เรามาดูนะคะ เกมโจรสลัดนะคะ เกมโจรสลัดนะคะ มีโจรสลัดทั้งหมด 5 คนนะคะ เราจะเดินยังไงนะ เราจะเดินยังไง 5 คนนี้ เพื่อให้1ใน 5 นี้ไปหาหีบสมบัติ ง่ายๆเลยนะคะ ก่อนจะทำงานเด็กๆใช้นิ้วมือของตัวเองลองลากดูก่อน อย่าเพิ่งใช้ดินสอลากลงไป เพราะมันอาจจะทำให้ เลอะได้เวลาที่เราขีดผิดนะคะ แต่ถ้าเราขีดผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ เราถึงเรียกว่าการลองผิดลองถูก ก็เราก็ต้องหาจุดใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอนะคะ อย่างอันนี้นะครูโบมอง ครูโบใช้นิ้วลองขีดแล้วก็จะได้เป็นตัวนี้ ลองดูกันนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช่ไหมนะ เห็นไหมคะ โจรสลัดคนที่4นะคะ สามารถไปเอาหีบสมบัติได้ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ลองมาดูอันนี้นะคะว่า เส้นไหนนะคะ เส้น ไหนนะคะที่เป็นเนื้อสัตว์ ใน3เส้นนี้นะคะ3เส้นนี้ เส้นไหนที่เป็นเส้นเนื้อสัตว์นะคะ ที่สิงโตจะได้กินเนื้อสัตว์ เพราะสิงโตเป็นสัตว์กินเนื้อเนาะ ก็จะต้องกินเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้น3เส้นนี้คือเส้นไหนเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆก็แค่ใช้ มือของตัวเองลองลากเส้นดูก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะจากเนื้อสัตว์นี้ไปยังไงเนาะ ลองดูค่ะ ว่ามันถูกไหมเนาะ อาจจะงงนิดนึงนะคะ เพราะว่าโอ้มันค่อนข้างขดเคี้ยวมากเลย เจอแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ส่วนอันนี้เป็นการแก้ปัญหาด้วยการเล่นแบบเกมจิ๊กซอว์นะคะ จะมีชิ้นส่วนมา3ส่วน ส่วนแรกเลยคือเป็นส่วนปาก ส่วนที่2ตรงกลางเป็นส่วนหัว ส่วนที่3เป็นส่วนขานะคะ เด็กๆดูรูปเงาตรงนี้เขาให้เราลากมาตรงเงาตรงนี้นะคะ ลองดูว่าส่วนที่1ก็คือชิ้นไหนคะ ชิ้นที่ไปอยู่ตรงศีรษะถูกต้องค่ะ ส่วนที่2คือชิ้นที่อยู่ตรงปาก และส่วนที่3คือชิ้นที่อยู่ตรงเท้า โห เด็กๆเก่งมากนะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้มีคลิปวิดีโอนะคะ อีก1คลิปให้เด็กๆได้ดู
วิทยาการคำนวณ
แล้วเราค่อยไปทำงานในวิทยาการคำนวณเล่มแบบฝึกหัดกันนะคะ
ชวนคิด สวัสดีค่ะเด็กๆจำเสียงกันได้ไหมเอ่ย
พบกันอีกทีสัปดาห์หน้าวันนี้ครูไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ
ครูพี่กิ่งเองค่ะ เด็กๆ เคยประสบปัญหาที่คิดหาวิธีแก้ไขยังไงก็คิดไม่ออกไหมคะ หลายๆคนคงเคยกันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เนี่ย ครูพี่กิ่งเลยจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาอีกหนึ่งวิธีค่ะ โดย เราจะมาเรียนรู้ผ่าน ปัญหาของเจ้าลักกี้กันค่ะเด็กๆ เจ้าลักกี้เนี่ยกำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นบ้านของลักกี้ไหมคะ แต่เด็กๆคะเงื่อนไขการกลับบ้านของเจ้าลักกี้คือ เจ้าลักกี้เนี่ยจะสามารถเดินได้แค่8 ก้าวเท่านั้น ลักกี้ต้องกินเนื้อจำนวน 8 ชิ้น และ เจ้าลักกี้เนี่ยจะไม่แวะเล่นลูกบอลระหว่างทางกลับบ้านด้วยค่ะ เมื่อเด็กๆเนี่ยเข้าใจเงื่อนไขแล้ว เรามาช่วยกันค้นหาทางกลับบ้านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มหาเส้นทางที่1กันเลยค่ะเด็กๆ ว้าทำไมลักกี้ถึงกลับบ้านไม่สำเร็จกันนะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเพราะอะไร ใช่แล้วค่ะ ลักกี้เนี่ยดันไปแวะเล่นลูกบอลระหว่างทางก่อน แถมกินเนื้อแค่7ชิ้นเอง จึงทำให้ลักกี้กลับบ้านไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ งั้น เรามาลองหาทางกันอีกรอบนะคะ ครั้งนี้ลักกี้เนี่ยเดินทางกลับบ้านสำเร็จไหมคะ เรามาลองตรวจสอบเงื่อนไขกันดีกว่าค่ะ เดิน 8 ก้าว กินเนื้อ 8 ชิ้น และไม่แวะเล่นลูกบอล ว้าว ครั้งนี้เนี่ยลักกี้เดินทางกลับบ้านได้สำเร็จตรงตามเงื่อนไขเลยค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แต่ว่ามีแค่เส้นทางเดียวไหมนะ ที่จะพาลักกี้กลับบ้านได้ ไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียวเท่านั้นนะ ยังมีหลายเส้นทางเลย ใครใช้เส้นทางไหนบ้าง อย่าลืมมาเล่าให้ครูฟังด้วยนะ เด็กๆขา จากการค้นหาทางกลับบ้านช่วยเจ้าลักกี้เนี่ย จะทำให้เห็นว่า เมื่อเราเจอปัญหาเนี่ย การทดลองหาทางแก้ไขหลายๆทาง ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เราแก้ปัญหาได้สำเร็จค่ะเด็กๆ เราเรียกการแก้ปัญหาแบบนี้ว่า การลองผิดลองถูกค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เนี่ย ครูพี่กิ่งก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะมาเจอกันเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ